สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ สวัสดี หนึ่งคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เจอกัน สองไลฟ์ไปแล้วนะครับพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ก็มาทักทาย นะครับมาว่าออกมาคุยกันคือเก่านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามกันพร้อม นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกำลังใจนะครับ คอมเมนต์พูดคุยนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีบ้านนา Official นะครับ ก็เรื่องราวนะครับก็ เกี่ยวกับน้องฮักแพงนะครับ ก็มีนะครับอยู่ช่องต่อๆนะครับที่ได้เอาไปทำข่าวเอาไปน้องไปแขวนนะครับให้คนไปคอมเมนต์ ต่อว่านะครับให้คนไปคอมเมนต์ นะครับ ต่อว่าให้คนไปคอมเมนต์ นะครับอย่างง้นอย่างนี้นะครับพูดนะครับเหยียดหยามเหยียด มันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ปกติของมนุษย์ปกติของวัยรุ่นนะครับเด็กๆนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องอะไรที่ นะครับร้ายแรงนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับที่มีลูกมีหลานก็ เป็นเหมือนกันนะครับไม่ว่าหรอกครับนิดหน่อยเนาะ เป็นธรรมดาแต่ไอ้พวกนี้มันชอบขุดคุยขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาไป เอาน้องไปแขวนไป ทำให้คนอื่นมาว่ามาด่ามานะครับต่างๆนานานะครับในทางเสียหายในทางลบนะครับ เพื่อที่จะเตะตัดขาน้องนะครับเพื่อที่จะสกัดน้องนะครับ ก็ไม่รู้นะครับจิตใจนะครับทำด้วยอะไรนะครับจิตใจ คุณนะครับเป็นคนแบบไหนนะครับทำไมถึง เป็นแบบนี้นะครับทั้งๆที่น้องทำอะไรให้คุณนะครับน้องไปสร้างปัญหาอะไรหรือน้องไปทำอะไรให้คุณ นะครับ คุณทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ นะครับ แล้วคนที่ไปคอมเมนต์นะครับในทางลบในทางเสียหายนั้นนะครับทำไมนะครับ พวกคุณไม่คิดและวิเคราะห์ซะก่อนนะครับหรือพวกคุณคิดยังไงพวกคุณ ชอบแบบนี้พวกคุณสะใจพวกคุณพอใจนะครับในสิ่งที่พวกคุณทำลงไป นะครับมันดีกับพวกคุณดีต่อใจนะครับมีความสุขใช่ไหม หรือยังไงนะครับ นะหรือคุณเป็นคนที่ เป็นแบบนี้นะครับถ้าโดนกับลูกกับหลานนะครับ ของพวกคุณเองนะครับเหมือนกัน กับน้องเนี่ย พวกคุณพอใจพวกคุณดีใจเหรอครับพวกคุณพร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาทำแบบนั้นเหรอครับ นะครับอันนี้ เรามาพูดกันในแนวที่ว่าเรามองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบ หรือยังไงเราก็ปล่อยผ่านได้นะครับไม่ได้เกี่ยวนะครับเราไม่ต้องไปสร้าง คนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในสังคมนะครับอยู่ในเส้นทางที่เขา ฝันนะครับเขาวาดฝันวันนี้เขาได้มีโอกาสนะครับได้ทำมาหากินได้เดินตามความฝันของเขา นะครับแล้วก็มีคนที่ให้การสนับสนุนเขานะครับก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วพวกคุณเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่จ้องที่จะทำลายจ้องที่จะนะครับ มาสร้างประเด็นสร้างปัญหานะครับมาเม้น นะครับในทางลบๆให้เขาเสียหายนะครับ พวกคุณ เป็นยังไงครับมีความสุขหรือว่ายังไงนะครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานของพวกคุณเองนะครับเป็นคนที่คุณชื่นชอบนะครับ เป็นคนที่พวกคุณสนับสนุนเนี่ยถ้าโดนแบบนี้ นะครับ <coughs> พวกคุณมีความรู้สึกยังไงรู้สึกดีใจรู้สึกยินดี รู้สึกภูมิใจนะครับ ที่ มีคนมาต่อว่ามีคนมา คอมเมนต์ในรูปนะครับ ถ้าว่ามาเม้นในแนวทาง ตักเตือนนะครับหรือว่าตักเตือนให้กำลังใจปรับปรุงอย่างนี้ มันก็ รับได้นะครับมันก็พร้อมที่จะ ขอคำ ขอบคุณนะครับแต่ว่านี่มันการเม้นเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไปดูได้นะครับไปดูได้ในคอมเมนต์นะในช่องจตอช่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมก็ไม่เข้าใจนะว่าคุณทำมาเพื่ออะไรนะครับทำเพื่ออะไร นะครับเข้าใจนะครับว่าโลกโซเชียลนะครับเราอยู่ในสังคมออนไลน์สังคมโลกโซเชียลมันก็ต้องมี นะครับการ นะเข้าใจนะครับแต่ว่าบางครั้งนะครับการทำนะครับคุณก็ต้องเข้าใจคนที่เขาโดนเอาไปพูดนะครับเอาไปแขวนด้วยนะครับ ไม่ใช่จะเข้าใจแต่พวกคุณนะครับเข้าใจเขาเขาก็มนุษย์คนหนึ่งนะครับเขาก็เป็นคน ซึ่งมีความรู้สึกมีหัวใจนะครับ เหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะพวกคุณหรือไม่ใช่เฉพาะว่าอ้างแต่ว่าอยู่ในโลกของโซเชียลคุณก็ต้องเข้าใจมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบถูกต้องครับ ยอมรับ มีทั้งคนชอบและไม่ชอบนะครับ แล้วก็มีทั้งคนวิจารณ์ การวิจารณ์กับการด่าทอหรือการ เม้นลบๆเนี่ย นะครับมันต่างกันนะครับมันต่างกัน วิจารณ์ก็คือการวิจารณ์นะครับแต่การที่จะมาเหยียบมาย่ำนะครับมาใช้คำพูดที่ นะครับ ไม่ดีนะครับ กับการวิจารณ์นะครับการวิจารณ์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเข้าใจนะครับผมเข้าใจนะผมไม่ใช่คนมีความรู้อะไรมากมายนะครับผมก็ ความรู้น้อยๆนะครับแต่ผมพอเข้าใจได้ว่าถ้าการวิจารณ์นะครับ การวิจารณ์เนี่ยเขาจะให้เกียรติ คนที่ถูกวิจารณ์ด้วยนะครับแต่ การที่พวกคุณมาเม้นแบบนี้คือคุณไม่ได้ให้เกียรตินะครับคุณไม่ได้ให้เกียรติ คนที่โดน เอามาแขวนนะครับเป็นประเด็นอยู่นะครับ แต่ถ้าคนที่นำไปวิจารณ์นะครับ เขาจะให้เกียรติอยู่นะครับให้เกียรติ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ พวกคุณมีความสุขพวกคุณมีพอใจ พวกคุณพอใจในสิ่งที่พวกคุณได้ทำลงไปนะครับในสิ่งที่พวกคุณได้ กระทำกับเด็กคนหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานพวกคุณนะครับ พวกคุณจะคิดยังไง พวกคุณดีใจนะครับ น้องเขาก็มี ครอบมีครัวมีพ่อมีแม่นะครับมีญาติพี่น้องนะครับมีพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่รักเขานะครับให้การสนับสนุนเขาเหมือนกันนะครับ ถึงน้องจะไม่ได้โด่งได้ดังหรือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จอะไรก็ช่างนะครับ เขาก็มีความรู้สึกนะครับมีชีวิต ของเด็กในวัยเด็กมีชีวิตที่อยากจะประสบความสำเร็จ เหมือนหลายๆท่านนะครับอยากจะมี นะครับอยากจะสร้างอนาคตของตัวเองนะครับ เหมือนกันนะครับทุกท่านทุกคนก็อยากให้ลูกตัวเองประสบความสำเร็จทุกท่านก็อยากจะให้ลูกให้หลานตัวเอง นะครับประสบความสำเร็จในความฝันที่เขาตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนมีหัวจิตหัวใจ ทุกคนมีความรู้สึกนะครับ เหมือนกันทุกคนนะครับ ไม่มีใครอยากจะให้ลูกตัวเองหรือคนที่ตัวเองรักนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ นะครับทุกคนมีความฝันนะผมย้ำว่าทุกคนมีความฝัน อยากประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งนั้น นะครับอยากได้รับโอกาสดีๆเหมือนกันทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกท่านที่มาคอมเมนต์ไม่ดีเนี่ย พวกคุณคิดยังไงครับ เขาทำอะไรเขาฆ่าใครตาย ทำไมไม่ให้โอกาสทำไมไม่ นะครับไม่มีใครดีที่สุดหรอกครับ นะครับ เชื่อเถอะนะครับเกิดเป็นมนุษย์ ไม่มีใครดีที่สุดนะครับ ทุกคนมีทั้งดีและไม่ดีบ้างนะครับเป็นปกตินะครับมนุษย์โลก นะครับแม้แต่พวกคุณเองก็ไม่ได้ดีที่สุดไม่ได้เลิศเลอ perfect ทุกอย่างหรอกครับนะมีมุมของพวกคุณเหมือนกัน นะครับผมเชื่อเหลือเกินนะผมก็เหมือนกันนะครับอันนี้ พวกคุณทำได้ทำไปนะครับ ทำให้สิ่งดีๆบ้างนะครับไม่ใช่ว่าพวกคุณจะ เอาเขาไปแขวนเอาไปทำอย่างนู้นอย่างนี้คนอื่นมาว่าอย่างนั้นคนที่ไปว่าก็ นะต้องคิดรอบคอบนะครับไม่ใช่จะสักจะไปว่าก็ไปว่าดูมองดูตัวเองบ้างนะครับมองดูรากมองดูลูกดูหลานตัวเองบ้างว่า ดีพอหรือยัง ได้มีโอกาสได้มาทำงานอย่างนี้ไหมหรือเขาไปหาเล่นเลาะอยู่ นะครับอันนี้น้องมาทำงานมาเดินตามความฝันมาสร้างงาน สร้างเงินนะครับสร้างอาชีพ ได้เงินมาก็ นะครับเอาไปทำนู่นทำนี่เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ที่ต้องการแล้วก็เอาไปเลี้ยง นะครับ ครอบครัวเลี้ยงชีวิตนะครับ สร้างฐานะสร้างอนาคตนะครับ มองดูลูกหลานตัวเองบ้างว่าลูกหลานตัวเองดีที่สุดหรือยัง นะได้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ไหมได้มาทำงานนี้ไม่รู้ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถเลาะ เน่นอยู่นะครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราให้โอกาสทุกคนนะครับอย่าไปคิดมีอคติอะไรมากมายนะครับ ทุกคนเราไม่ได้ดีที่สุด ไม่ได้มีใครดีที่สุดเลยนะแม้แต่คุณเองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ